สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยกราฟนะทางเทคนิคของจวันนะ ตัวจวันเองก็ทำนายราคาแล้วก็มีการหยิบไปทำข่าวหลายครั้งนะฮะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาก็พยากรณ์ไปในทิศทางเดิมนะฮะว่าราคาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นนะ ซึ่งแนวโน้มตรงนี้เนี่ยขึ้นไปเนี่ยก็จะอยู่เหนือนะฮะราคาสองสตางค์ที่ผ่านมา ฉะนั้นก็ต้องรอนะว่าจะเป็นวันไหน ประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดก็คือการขึ้นตรงนี้เนี่ย ตัวชุมชนเองหรือตัวทีมในการทำการ peg เนี่ย นะตอนนี้ก็มุ่งเน้นในการที่จะไปเผา USTC นะ โดยมีการเสนอโหวตให้มีการเผานะไอกระเป๋าซอมบี้ ตอนนี้เจ้าของ USTC แปดร้อย ล้าน USTC ก็ได้มีการตอบกลับนะว่าเขาจะเป็นคนเผาเองนะไม่ต้องมีการวงการโหวตอะไรทั้งนั้นนะ นะครับซึ่งนะปริมาณที่มันจะมีการเผาเนี่ย เอ่อต้องการเผานะ ครึ่งหนึ่งนะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมด โดยนะตัวอ่าสี่เล็กหรือโฟเล็กเนี่ยเขาบอกว่าทีม USTC ได้รับแจ้งนะฮะจากเจ้าของก็คือเจ้านี้นะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของนะฮะเหรียญไอ้ USTC Zombie ตรงนี้นะฮะเขายินดีที่จะส่งนะ แปดหมื่น ล้าน USTC เนี่ยไปยังกระเป๋าที่ตายแล้วนะก็คือกระเป๋าเผาอ่ะก็คือส่งเผาอ่ะฉะนั้นไอ้ข้อเสนอที่เราเสนอเสนอเนี่ยบางทีมันก็ไม่มีผลหรอกเพราะมันเป็นกระเป๋าที่เป็นมีเจ้าของอ่ะนะฮะแต่เขาไม่ได้เคลื่อนย้ายฉะนั้นเนี่ยถ้าเจ้านี้เขาเผาแปดร้อยเนี่ยนะผมก็มองว่ามันก็จะมีอยู่ส่วนอ่าหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยของของ Luna Foundation Guard อ่ะนะฮะถ้าเกิดตัวนั้นเผาอีกมันก็จะ ขยับไปเรื่อยๆซึ่ง USTC เนี่ยถ้ามันเผาได้เยอะที่สุดเนี่ยนะเผาได้มากเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีในเวลาที่มันจะมีการ peg นะฮะ ซึ่ง คนส่วนใหญ่เนี่ยก็มองว่า นะฮะมันจะขึ้นเมื่อไหร่มันจะขึ้นเมื่อไหร่ผมก็มองว่าเอ๊ะเราก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอมันจะ peg เมื่อไหร่นะซึ่งตอนนี้เนี่ยชุมชนก็รอกันอยู่สองอย่างด้วยกันโดยการพัฒนาพัฒนาก็คือทดสอบระบบใช่ไหมอันนี้ข้อที่หนึ่งซึ่งเราก็รู้กำหนดกำนาชัดเจนว่ามันสามเดือนอีกอันนึงที่เรารอดูทรงอยู่ก็คือดูกฎหมายเรื่อง stable coin ซึ่งมันก็เพิ่งเข้าสภา นะถ้าเกิดคุณจะไปเร่งให้มันขึ้นรบกวนไปทวงสภาเอาเองนะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้มันก็เป็นอีกอีกอันหนึ่งนะที่น่าคิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะเร่งทำไมในเมื่อไทม์ไลน์ทุกอย่างก็เดินตามไทม์ไลน์นะไทม์ไลน์ที่เขากำหนดไว้ฉะนั้นตัว Luna Sea ตอนนี้เนี่ยผมว่าทำอะไรได้ก็ทำ อีกอันนึงที่ชุมชนเนี่ย มีแนวคิดก็คือต้องการให้ตัว Binance เองเนี่ยเปลี่ยนจากการเผา Luna C มาเผา USTC เพราะว่าถ้าเผา USTC เนี่ยมันจะเป็นมรรคเป็นผลมากกว่า Luna C แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว Binance เองเนี่ยเขาเขาเผา Luna C เนี่ยเหมือนเขาสนับสนุนตัว Community Pool เนี่ยนะฮะด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ยเงินที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันก็มีผลประโยชน์อยู่เหมือนกัน เรามาดูอุปทานของ USTC นะ จริงๆ USTC เนี่ยมันมีมากกว่า Luna C เนี่ยสัดส่วนของมันนะ ปัญหาก็คือว่าถ้าตรงนี้มันเผาได้มาก นะเผาได้มากนะเผาได้มาก อ่าสมมติลดลดเหลือสัก ห้าพัน แล้วกัน ถ้าเผาได้ตามที่เขาต้องการนะอยู่ที่อ่า สี่พันเจ็ดร้อย ล้าน USTC ก็จะเหลือประมาณ ห้าพัน ไอ้ ห้าพัน ตรงนี้เนี่ยนะ มันก็ลดไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมตอนนี้ราคาของไอ้ตัวอ่า USTC เนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบสอง สตางค์ ถ้าเกิดมันขึ้นไปเนี่ยมันก็อาจจะดีดขึ้นมากลับมาสองบาทเหมือนเดิมนะนี่มันเคยขึ้นไปถึงสองบาทนะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้ออยู่ชั้นต่ำตรงนี้นะเออราคาต่ำๆตรงนี้ก็เก็งกำไรได้ครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ยถ้าเกิดมันเผากันจริงๆนะแต่ตอนนี้มันก็มีความชัวร์แล้วล่ะว่ามีโอกาสที่จะเผาไอ้แปดร้อยล้าน USTC นะอันนี้ก็เป็นการแจ้งของตัวโฟเล็กนะคุณก็รอดูกันตอนต่อไป อ่าข่าวอีกอันนึงตัวกราฟนะฮะตัวกราฟ จาวันเองนะก็ทำนาย USTC ว่าจะขึ้นไปถึงเก้าสิบสามเซนนะอ่าเก้าสิบไม่ใช่เก้าสิบสามเซนสิศูนย์จุด นะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะอันนี้มากกว่าสองเซนเห็นไหม กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะถ้าขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์เก้า เนี่ยหรือเกือบสิบเซนเนี่ยก็แปลว่าหลังจากนี้การ peg มันจะเริ่มต้นที่สิบเซนแล้ว มันจะเริ่มต้นที่สิบเซนแล้วเพราะราคาเนี่ยถ้ามันดีดขึ้นไปนะเพราะตอนนี้ราคามันอยู่ที่อ่าหนึ่งเซนสองเซนใช่ไหมแต่ถ้าราคามันดีดขึ้นไปเนี่ย ศูนย์จุดเก้า เกือบสิบ สิบเซนเนี่ยโอกาสที่ราคามันจะเกิน ไม่รู้ว่าการ peg โมเมนตัมมันจะเป็นยังไงก็ช่างก็ไปคำนวณกันเอาแล้วกันแต่ปัญหาก็คือว่าราคาถ้ามันขึ้นไปมากกว่านี้ เออสมมุตินะถ้ามันถึงสิบเซนเนี่ยมันก็เกือบสามบาทแล้วนะเนี่ยฉะนั้นก็ดูกันไปเนอะสำหรับ USTC อันนี้ก็เป็นกราฟของชิบะจริงๆชิบะเนี่ยก็มีข่าวเรื่องการเปิดชิบะเลียมในเดือนนี้นะฮะซึ่งทุกคนก็รอคอยนะการเปิดอยู่เหมือนกันถ้าเกิดราคากลับไปก็จะกลับไปที่ไฮเดิมหรือเปล่านะจาวันก็ทำนายเอาไว้อันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับชิบะแต่ผมมองว่าเอ่อชิบะเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็น DeFi นะเพราะว่าตัว DeFi หลังจากนี้ถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นผลดีกับชิบะด้วยอีกอย่างหนึ่งการเผาด้วยอะไรด้วยนะผมก็ว่ามันต้องรอให้เปิดก่อนถึงจะเห็นมรรคเห็นผลจริงๆตอนนี้มันก็เป็นการคาดการณ์อย่างเดียวอ่าอีกอันนึงก็เป็นกราฟตัว Bitcoin Bitcoin เนี่ยภายหลังจากการทำ halving นะในทุกๆครั้งเนี่ยมันก็จะเกิด new high อยู่เสมอ ฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นพวกบรรดาวาฬต่างๆเนี่ยเก็บนะเก็บพวก Bitcoin อะไรพวกนี้เราลองดูนะในปี สองพันสิบสอง นะ เนี่ยหลังจากที่มันขึ้น wave นี้ใช่ไหมแล้วมันก็ sideway อยู่ช่วงยาวๆ หลังจากนั้นมันเกิด halving มันก็เกิด wave ใหญ่นะปี สองพันสิบหก นะฮะอ่า ขึ้นมา wave นี้ใช่ไหมก็คือ wave นี้แหละเนี่ยไอ wave สองพันสิบสองเนี่ยที่มันมาเป็น wave นี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ลากยาวมาพอทำ halving เสร็จมันขึ้น wave ใหญ่เลย ถัดมาปี สองพันยี่สิบ นะหลังจากทำ halving รอบนี้นะไอ้กราฟตัวนี้ก็คือกราฟ ไอ้กราฟตรงนี้ก็คือกราฟตะปูตะปีข้างล่างนี่แหละพอหลังจากนั้นมามันก็ขึ้น wave ใหญ่ใช่ไหมฮะ ก็คือกราฟนี้ใช่ไหมอ่ามาเป็นกราฟนี้แล้วมาเป็น wave นี้ฉะนั้นเนี่ยสังเกตดูนะ ภายหลังจากไอ้นี่มามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะจากไอ้ตะมุตะมิตรงนี้นะมันก็ใหญ่ขึ้นนะพอตะมุตะมิตรงนี้มันกลายเป็น wave เล็กๆอันนี้มันเหมือนลูน่าเหมือนกันนะเออแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นนะจาก wave ไอ้ใหญ่ๆที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยนะฮะมันมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วหลังจากนี้ล่ะ เอานี้ไปคิดเอาเองนะ ทั้งหมดเนี่ยสามครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น pattern แบบนี้อยู่เสมอ อันนี้ก็คือ pattern ของมันนะและอันนี้ก็เป็นกราฟในลักษณะที่เขาเอามาเปรียบเทียบระหว่างปี สองพันสิบสอง นะฮะถึง สองพันสิบสาม สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าหลังจากนี้ก็เกิด pattern pattern เดิมๆอีกไหม สองพันยี่สิบสาม นะถึง สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็ อ่ะจะเป็น pattern เดิมอีกไหมอันนี้ดูแล้วก็สบายหูสบายตาดีเหมือนกัน อัปเดตข่าวอีกอันหนึ่งของ eCash นะตอนนี้ eCash เองเนี่ยก็ถูก list เข้าแพลตฟอร์มการชำระเงินหรือ gateway การชำระเงินนะของ New Payment นะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับ การชำระเงินจริงๆตัว eCash มาเกิดขึ้นเนี่ยก็เพื่อเป็นเงินนะมีคนบอกว่า X ตรงเนี้ย นะหมายถึงพวก เอ็กซ์ อี ซี เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ทั้งหลายนะฉะนั้นอาจจะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะเกี่ยวข้องกับสกุลเงินที่ขึ้นต้นด้วย X นะอันนี้ก็มีคนมโนกันถึงขนาดนั้นมันก็ฮาๆดีเหมือนกันสำหรับแพลตฟอร์ม เอ็กซ์ ดอท คอม นะอีกอันหนึ่งก็ ซี อี โอ Uber นะยืนยันว่าอนาคตบริษัทจะเปิดให้ชำระเงินด้วย Bitcoin หรือคริปโตอย่างแน่นอน อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางการชำระเงินผ่าน ช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆนะ Binance เองเผา Luna Classic สิบ เป็นครั้งที่ สิบสอง แล้วนะก็ครบ สิบสอง สิบสอง ครั้งนี่ก็เหมือน สิบสอง เดือนไหม หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน Luna นะอันนี้ก็เป็น Luna C ที่มีการเผาเมื่อวาน จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องการฟื้นฟูของชุมชนตรงนี้เนี่ย นะฮะก็คือการ peg นั่นแหละหรือการเผา USTC ให้ได้มากที่สุดก่อนตอนนี้ผมสังเกตดูนะโฟเล็กเนี่ยค่อนข้างเน้นในเรื่องการเผา ส่วน Red Line Crypto เนี่ยเน้นในการในการทดสอบระบบการ peg แล้วการติดต่อกับพวก Exchange ต่างๆนะฮะเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องอการ peg ในทฤษฎีความคิดของเขานะ ฉะนั้นเนี่ยที่เป็นมรรคเป็นผลที่ผมเห็นได้ชัดเจนที่สุดเนี่ย คือตัว Forex ในเรื่องการเผาเพราะอะไรฮะเขาหนึ่งเขาพูดถึงทรัพย์สินที่จะใช้การ peg นะก็มีการทวงทวงทรัพย์สินแบบไกลๆกับอ่า Luna Foundation Guard หรืออ่า Luna อ่า Terraform Lab นะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดตัว ซี อี โอ คนใหม่เนี่ยเขาบ้าจี้นะบอกว่ายกทรัพย์สินนี้ให้ก็จบไปหรือสิ่งที่จะทดสอบได้เลยก็คืออะไรฮะ คือไปร้องขอให้เผา หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน USTC ตรงนั้นแล้วเขาเผาให้ แต่มันก็ติดปัญหาอยู่เหมือนกันนะว่าไอ้เงินตรงนั้นเนี่ยมันยังติดคดีความอยู่ที่อยู่ที่อเมริกาฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะถูกแช่แข็งไปกว่าศาลจะตัดสินเนี่ยนะถ้าศาลยกฟ้องก็อาจจะเผาง่ายๆหน่อยนะก็ดูกันไปเอ่ออันนี้ก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่มันเป็นมรรคเป็นผลอยู่พอสมควรส่วนเรื่อง การ peg เนี่ยผมก็ยังมองว่าต้องดูการทดสอบต่อไปว่า มันจะ มันจะเป็นมรรคเป็นผลไหมนะแต่ผมก็มองว่าทีมนี้เนี่ยที่ทำให้เป็นมรรคเป็นผลมากสุดเลยก็คือการเผา USTC ซึ่งเจ้าของเหรียญเขาก็แสดงเจตนาที่จะเผาแล้วอันนี้ก็ถือว่ารอดูนะเผาวันไหนเดี๋ยวก็รู้อีกอันนึงนะฮ่องกงเปิดการซื้อขายคริปโตจริงๆตรงนี้เนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆก็คือว่าฮ่องกงเนี่ยเขาอยู่ภายใต้การกำกับของจีนแผ่นดินใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเขายังไม่ได้ yes no okay ที่จะเลิกแบนคริปโตเนี่ยนะฮะ มันก็มีแนวโน้มที่การเทรดตรงนี้มันก็จะติดปัญหาเหมือนกันถ้าเกิดวันดีคืนดีเขาลุกขึ้นมาแบนขึ้นมาเนี่ยไอ้ที่เทรดกันอยู่ในฮ่องกงมันก็อาจจะฟาวก็ได้แต่ตัว Binance เองเนี่ยเขาฉลาดนะเขาไปเปิด กระดานเทรดหรือไปขอใบอนุญาตที่ดูไบเพราะว่าดูไบเองก็ค่อนข้างสนใจตรงนี้ฉะนั้นเหรียญนะที่มีการ list อยู่ในกระดานของ Binance เนี่ยนะก็จะเฟื่องฟูอยู่พอสมควรโดยเฉพาะ Luna ก็เป็นหนึ่งในในนั้นอินโดนีเซียเองเนี่ยเปิดกระดานเทรดเนี่ยก็นำเหรียญของ Binance ที่มีการ list เนี่ยอยู่ประมาณแปดร้อย นะแปดร้อยเหรียญใช่ไหมหรือห้าร้อยเนี่ยห้าร้อยกว่าเหรียญใช่ไหมฮะเอาไปเทรดเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็จะถือว่าเป็นการเปิดตลาดอ่า ที่มีคนอยู่ประมาณสิบสี่ล้านใช่ไหมฮะที่เทรดกันอยู่ในอินโดนีเซียฉะนั้นเนี่ยทั้งดูไบก็ดีอินโดนีเซียก็ดีถือว่าเป็นตลาดใหม่ของคริปโตนะซึ่งตัว ซี อี โอ ของ Binance เองก็บอกว่าคนที่เป็นสมาชิกของ Binance เนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยห้า หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน user นะ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลกฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขาตีตลาดได้เพิ่มกว่านี้เนี่ยนะฮะปริมาณเม็ดเงินที่เข้าคริปโตเนี่ยมันก็มีสูงมากกว่านี้นะฮะก็ต้องตามดูกันตอนต่อไปนะ เอ่ออีกอันนึงก็มีการแพร่สะพัดเรื่องข่าวลือนี้ยังเป็นข่าวลืออยู่อันนี้ก็เป็นความหวังเรื่องการเผาจริงๆก็ตอนนี้เจ้าของเหรียญเขาก็แจ้งมาแล้วว่าจะเผาให้เนอะ เอ่อทวิต อันนี้ไม่ใช่ Twitter นะผมอ่านผิด ก็เป็นตัว อ่า stable coin เจ้าหนึ่งนะฮะได้ซื้อบิตคอยไว้จริงๆเนี่ยเราต้องมารอดูนะว่าเจ้าใหญ่เนี่ยขายหุ้น นะ สองหมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่น กว่าล้านเนี่ย บาทเนี่ยมาซื้อบิตคอยไหมถ้าเกิดเงินเม็ดนั้นเข้ามาเนี่ยก็ทำให้บิตคอยเนี่ยพุ่งขึ้นไปได้นะอีกอันนึงก็เป็นเรื่องเอ่อ การฟื้นฟูศรัทธาของตัวชิบะนะฮะกับ DeFi ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรอดูการเปิดนะผมก็มองว่าตราบใดที่ชิบะเลียมเนี่ยยังไม่ได้เปิดหรือยังไม่ได้ทำอะไรให้มันเห็นเป็นชัดเจนนะไม่เลื่อนนะ ผมว่าก็ต้องรอนะถึงวันนั้นก่อนนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมสำหรับ ลูน่าซีประจำวันในวันนี้สวัสดี